สวัสดีครับพบกับครูภูมิ ไฮ-สปีดนะครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับรายการศรัทธาบารมีหลวงพ่อเพี้ยนนะครับวันนี้นะครับเรามีแขกรับเชิญนะครับก็คือเป็นศิษย์พี่นะครับเป็นยุคต้นๆเลยนะครับวันนี้ก็จะมีรายการวัตถุมงคลนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเพียบเลยนะครับเป็นเกี่ยวกับพระผงนะครับเดี๋ยว EP นี้ครับจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปชมกันเลยครับ ครับนี่นะครับเราก็พูดกันไปแล้วนะครับว่าเป็นศิษย์ยุคต้นนะครับของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับขออนุญาตนะครับ เปิดตัวนะครับศิษย์ยุคต้นครับน้าอาทิตย์ครับสวัสดีครับน้าอาทิตย์ครับ
ครับครับครับ
ครับอันนี้น้าอาทิตย์นะครับก็ขอสอบถามก่อนเนาะก่อนที่ว่าจะพูดคุยถึงเรื่องวัตถุมงคลตรงนี้นะครับว่าน้าอาทิตย์นะครับเริ่มศึกษาหลวงพ่อเพี้ยนนะครับในยุคประมาณปีไหนครับ
เริ่มเข้าไปในปี58นะ เพราะว่าปี58เนี่ย มันมี เด็กรุ่นน้องคุมวินอยู่ปากซอยตรงเทพชร42เนี่ยนะ
ครับผม
โดนฟัน เข้ากลางหลังลูกน้องดีดมั้ง
อืม
ฟันเข้ากลางหลังแล้วคนนี้เสื้อขาดอะไม่เข้าเสื้อขาด
อืม
ด้านหลังอันนั้นก็แขวนปี รูปหล่อปี44 เนื้อเงินนะ
ครับ
ก็ ไอ้คนฟันเราก็รู้จักเลยไปถามให้ฟันจริงไหมจริง
อืม
คนฟันเราก็รู้จัก
อืมครับผม
ไอ้เราก็เข้าไปศึกษา มีหลวงพ่ออะไรเขาบอกมีพ่อเพี้ยนองค์เดียว
ครับ ครับ
นะมีพ่อเพี้ยนองค์เดียว เราก็เริ่มมาศึกษาแล้ว
ครับ
จะเข้าไปยังไงแล้วก็ลองเข้าไปที่วัด
อ๋อครับผม
นะเริ่มเข้าไปนั่น แล้วก็ไปดูแล้วจากประสบการณ์กันแล้วเนี่ย
อืม
ประสบการณ์บ้านเรา
ครับ
เราเห็นอยู่ แต่ประสบการณ์แถวบ้านหมี่เนี่ยเขาก็มีประสบการณ์เยอะ
อืม ครับ
เราของอย่างนี้ที่เราหาเนี่ยของเหนียวแคล้วคลาดอะไรประเภทเนี่ยนะแล้วไปดูวัดก็วัดใหญ่โต
ครับ อืม
นะวัดใหญ่โตนะสร้างอยู่กลางทุ่งนาได้เจริญได้ขนาดนั้นหลวงพ่อนี่ไม่เบาแน่
ครับผม
นะเลยเราก็เข้าไปศึกษานั่นตั้งแต่วันนั้น เป็นต้นมาตั้งแต่ปี
ครับ
58ต้นมาเราก็เริ่มเก็บสะสมหลวงพ่อเพี้ยนทุกรุ่น
อืม ทีนี้นะครับเรามาด้านบนนี้ครับบนเคาน์เตอร์นี้ครับอยากให้น้าแนะนำครับว่าทำไมชอบสะสมรุ่นนี้เพราะอะไรครับ
ก็ รุ่นเนี้ยชื่อเพาะ
ครับผม
นะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นมั่งมีนะ
ครับ
ชื่อเพาะมั่งมีนะ
ครับผม สร้างปี50
50ใช่
ครับผม
อันนี้ก็เก็บมา โดยแบ่งมาจากพระอาจารย์หนึ่ง
ครับ
นะแล้วก็มันมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่อย่างเนี้ย
อืม
นะแล้วก็ไปไม่ทันอย่างเช่น อย่างเนี้ยพิมพ์ใหญ่นะออกมา5 เซนกว่านะ
อืมครับผม
เนี่ย ทางวัดเคยใส่เป็นกรอบวางหน้ารถนะ
อืม
รุ่นเนี้ยทางวัดเคยทำมา
ครับ ครับ
ใส่กรอบวางหน้ารถ
ครับด้านหลังก็เป็นพระพิฆเนศเนาะ
ด้านหลังก็เนี่ย
สมปรารถนา นะครับสมความปรารถนาเนาะพระพิฆเนศ
เทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะเทพเจ้าแห่งสมความปรารถนา
ใช่ครับ ครับมีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่เนาะ ครับผม
แต่พิมพ์เล็กเนี่ยมันจะกระทัดรัดหน่อยนะ
อ่าใช่ครับพกพาง่าย
อันนี้ก็มีห ลายเนื้อที่ได้มาเนี่ยนะเป็นไม้ตะเคียนแดง
ครับ อ๋อไม้ตะเคียนแดง
นะ ไม้ตะเคียนแดงเนี่ยได้มารู้สึกจะ8 ลังอ่ะ800 องค์ไม้ตะเคียนแดงเนี่ยนะ สีดำเนี่ยจะเป็นไม้งิ้วดำ
ครับ
นะ ได้มาก็อยู่ผสมกันมาลังกว่านะลังก็ 100 องค์อ่ะ
อ๋อ หลัง ครับผม
แล้วสีขาวเนี่ยเป็น ผงเกสร
ผงเกสรอ๋อครับ
อย่างเงี้ย
ผงเกสรนี่บางทีแบบเป็นผงที่บางทีลูกศิษย์ลูกหาเนาะมากราบไหว้วิหารหลวงพ่อปานหลวงพ่อเพี้ยนนะครับแล้วก็เอามาผสมนะครับนะถือว่าเป็น
ใช่
รุ่นที่ ราคาอาจจะไม่ได้แรงมาก
ไม่ใช่แรง
แต่ประสบการณ์พุทธคุณนี่แบบ
ใช่
นะครับสุดยอดนะครับ
ที่เก็บนี่คือคำว่าเพี้ยนมั่งมีอ่ะ นะ
ครับ
ก็ยังมีอยู่นะตามแผงหน้าวัดตามที่ทั่วไป
ครับ ครับผม
องค์ละไม่กี่ตังค์เก็บสะสมไว้ก่อนนะก่อนที่มันจะแรงขึ้นมา
ใช่ครับ
เพราะของหลวงพ่อต่อไปก็ มันนับวันจะหายากแล้ว
ใช่ครับ
นะ
แล้วก็ดีทุกรุ่นด้วย
ดีทุกรุ่นทันหลวงพ่อ
ใช่ ใช่ครับ
นะ ของที่ส่วนใหญ่แล้วที่เก็บเนี่ยส่วนมากเอารุ่นทันหลวงพ่อหมด
อืม
170 กว่าพิมพ์
โอ้70
นะในบ้านตอนนี้
กว่ารายการเนาะ170กว่ารายการครับ
170 กว่ารายการนะที่เก็บเอาไว้รวมทั้งพยันอะไรด้วยนะ
ครับ ครับผม
เราก็ อยากให้เก็บสะสมกันนะราคาไม่แพงละ200 300 400อะไรเนี่ย
ใช่ครับที่วัดก็ยังมีให้บูชาเนาะ
นะ ที่วัดในตู้ไม่มีแล้วนะถ้ารุ่นนี้
ในตู้ไม่มีใช่ไหมรุ่นเนื้อจิ๋วเนาะเนื้อเล็กนะพิมพ์เล็กนะครับนะ
เนื้อเล็กพิมพ์ทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่เลย
ครับ
เนื้อวัดเนี่ยจะเหลืออยู่เป็นรุ่นอนุสรณ์ยอดวัน
อืม
พิมพ์ขนาดเท่ากัน
ครับ
แต่อันนั้นเป็นไตรมาสนะอันนี้อายุวัฒนะ
อืม อ๋อครับ
นะ อันเนี้ยแต่สวยอ่ะ
เพราะว่าทาทองด้วยเนาะ
นะหรือ ทาทองมีทั้งทาทองและไม่ทาทองนะ
อืม ใช่ครับ
อันนี้ถ้าไม่ทาทองเนี่ย
เออ
ถุงนี้
ไม่ทาทองก็จะเป็นอันนี้พิมพ์ใหญ่ครับที่ไม่ทาทองอ่า
เนี่ยเป็นประเภทอย่างเนี้ยไม่ทา นะจะมี การติดกระดุมนะตรงเนี้ยเนี่ยที่ชอบอย่างเงี้ย
เป็น
ไม่ได้ปั๊มเนื้อผงมาอย่างเดียวนะมีเม็ดกระดุมเป็นยันหลวงพ่อนะสังเกตเห็นไหม
ครับผม
คราวนี้อย่างเนื้อของไม้ตะเคียนแดงเนี่ยนะไม้ตะเคียนแดงเนี่ยถ้าเราดูให้ดีเนี่ย
อันนี้
จะเป็น
นี่ครับมีที่
ไม้ตะเคียนแดงเนี่ยถ้าเป็นทาทองเนี่ยจะเป็นทองแดง เม็ดกระดุมทองแดงนะ
อ๋อครับ
อันเนี้ยจะเป็นนั่นอีกแบบหนึ่ง แล้วถ้าเป็นไอ้นั่นผมไว้ไหนนะเป็นถุงหูหิ้ว
อืม
มีอยู่ตะกี้อันนี้นี่
หิ้ว ครับผม แบบมีอยู่ในถุงด้วยนะฮะน่าจะในลังแล้วครับ
ก็เก็บไว้ตอนนี้10 ลัง10 ลัง
นะครับ
ก็10 ลังก็
อันนี้ก็เป็นทองแดงนะครับเป็นยันหลวงพ่อเนาะ
ลังละ100 องค์ เนี่ย
นี่ครับ
ถ้าไม้นิ้วดำจะเป็นทองเหลือง
อ๋อนี่
เม็ดกระดุมทองเหลืองเนี่ย
นี่ครับ
อันนี้
นะครับเพี้ยนมั่งมีนะครับพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่มีทั้งทาทองแล้วก็ไม่ทาทองนะครับเป็นไม้มงคลนะครับ นะผงไม้ตะเคียนนะครับไม่ใช่ผงเศษกระเบื้องเนาะเพราะว่าเป็นทุกอย่างเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไร เป็นผงไม้ที่มงคลทั้งนั้นเลยนะครับที่ให้เรา
ใช่ใช่ใช่
ได้บูชาได้เก็บศึกษากันนะครับ
อันนี้ก็ผงอะไรไม้เทพทาโล
ไม่ใช่ทาโร่มีหลาย
นะ เทพทาโล
เนื้อครับแล้วก็จะมีแบบเกสรผสมนะหรือบางคนก็เรียกว่าก้นครก
อ่า
<laughs> ใช่ไหมเนื้อก้นครกเนาะที่
เนื้อก้นคกมีอยู่แต่นี่ไม่ได้เอาลงมาเพราะว่าอยู่ข้างบนในห้องพระเนี่ย
ก็ค่อนข้าง ครับผม ครับผม
เพราะว่าจะเก็บไอ้นั่นลงมาวันนี้เอาลงมาแค่ ดูกันเนื้อก้นคกเก็บผมเก็บไม่เท่าไหร่อ่ะ
อืม
ไม่ถึง100 องค์
ครับ
แต่ส่วนมากจะเป็นเนี่ย
เนื้อที่สวยๆเนาะ
เนื้อสวยๆอย่างทาทองประเภทเนี้ยนะ
หน้าทอง ทองเต็มๆนะครับครับ
เพราะว่า เราได้หนึ่งชอบเรื่องชื่อ นะ
ครับ
คำว่าเพี้ยนมั่งหลวงพ่อเพี้ยนมั่งมีอย่างเงี้ยนะ ก็มั่งมีไม่มั่งมีวัดสวยขนาดนั้นอยู่กลางทุ่งถ้าใครยังไม่เคย เข้าไปนะไปดูได้เลยวัดนี้อยู่กลางทุ่งเลย
ครับ
นะแต่เข้าไปในวัดกลับเป็นวัดกลางทุ่งที่สวย
ครับผม สวยนะครับ
จัดวางได้เป็นระเบียบ นะก็ถ้าท่านไม่มั่งมีจริงก็คงสร้างวัดเจริญอยู่กลางทุ่งไม่ได้
ครับผม
นะ เนี่ย
อันนี้ก็ฝากรุ่นนี้ไว้เนาะเพราะว่าเป็นรุ่นที่บอกมาแล้วว่าทันหลวงพ่อเพชรปลุกเสกด้วยกันนะครับ
ไปหาเก็บไว้ก่อนเลยไปหาเก็บไว้
ใช่ครับ
นะเนี่ยอันใหญ่นะไว้ตั้งหน้ารถก็สวยนะนี่อย่างเนี้ย
นะครับ หรือถ้าใคร
องค์เล็กก็เอาไว้ ติดตัว แขวนติดตัว
นะครับ ไว้ตั้งในค้าขายก็ได้เนอะร้านค้าก็ได้
คำว่าเพี้ยนมั่งมีอะไรเงี้ย
ใช่ครับธุรกิจส่วนตัวเนาะ
ใช่เนี่ยเรียกแขวนไว้หน้าร้านเนี่ยทำแขวนเอาไว้
ครับ
นะเนี่ยทำแขวนเอาไว้ขอห้อยให้ลูกชายขายของอยู่หน้าร้าน นะเป็นหลวงพ่อเพี้ยนมั่งมีอย่างเงี้ยนะอย่างน้อยก็เอาโอเคชื่อก็เป็นมงคลแล้วเนาะ
ครับ ครับผม โอเคเนาะอันนี้เราก็ เราเอามาให้ชม FC กันครับว่าเป็นนอกจากมีรุ่นหลักๆแล้วก็มีรุ่นย่อยๆนะครับที่นิยมเหมือนกันแล้วก็ครั้งหนึ่งเคยนิยม มากๆด้วยนะครับในรุ่นนี้นิยมมากๆด้วยนะครับเป็นหลักพันเลยครับราคาในยุคนั้นนะครับแต่
ใช่ พวกฝังกระตุกอะไรอย่างเงี้ยนะฝังกระตุกทองคำเงี้ยนะ
ใช่ใช่ครับใช่นะ ครับผม นะครับอันนี้ครับก็เนาะเราก็ ให้ชมกันนะครับในเรื่องของพระผงเพี้ยนมั่งมีนะครับส่วน คลิปหน้านะครับ EP หน้านะครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันว่าจริงๆแล้วน้าอาทิตย์เนี่ยมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนเนี่ยเยอะมากนะครับแต่วันนี้นะบอกว่าเอาเท่านี้ก่อนนะครับ
เอาอยากให้มาศึกษาเพราะว่า
ใช่ครับ
ที่ถ่ายทำ YouTube ผมไปหลายๆคนเนี่ยนะ
ครับ
ยังไม่คุยถึง
เรื่องนี้
รุ่น
รุ่นนี้
เรื่องของ หลวงพ่อเพี้ยนรุ่นมั่งมีเนี่ย
ครับ
นะเราก็อยากจะฝากเอาไว้สำหรับคนที่จะเข้ามาศึกษา นะของหลวงพ่อใหม่ๆนะหรือท่านเก่าก็
ครับ
ท่านลูกศิษย์เก่าๆก็ดีอย่ามองข้ามรุ่นนี้นะชื่อเป็นมงคลนะชื่อเป็นมงคลเลยล่ะ ก็อยากจะฝากกันไว้ เพราะว่าเราจะไป จะลืมกันหมดแล้วแต่เห็นวางกันตาม ตลาดพระนะยังมีหลงเข้าไปอยู่นะ
อืมครับผม
ยังมีหลงเข้าไปอยู่แต่ก็ไม่ได้สอบถามราคา
ครับ
นะเพราะนี่เราเก็บพระเป็นพระเมนหลักถ้าเก็บเรื่องไหนเก็บทั้งทีอ่ะเก็บเป็นแบบยกชุดไปเลยดีกว่า
ใช่ครับ
นะไอ้ได้300-400 องค์ขึ้นไปเนี่ยนะ
เพราะว่าเราศรัทธาอยู่แล้วใช่ครับเพราะความศรัทธาครับทำให้แบบตรงนี้แบบมีเยอะมากๆเยอะพอสมควรนะครับครับผมวันนี้ก็ขอบคุณนะครับน้าอาทิตย์มากๆนะครับกับEP นี้นะครับในเรื่องของรายการวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับรุ่นเพี้ยนมั่งมีนะครับส่วน EP หน้าครับน้าอาทิตย์นะครับจะมีรุ่นไหนมาให้เราชมนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณน้าอาทิตย์มากครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์